สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เรามีไพ่ทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราสับให้เห็นๆนะคะ มันจะมีเพียงหนึ่งใบเท่านั้นในนี้ที่บ่งบอกว่า หมดเคราะห์หมดโศก หมดวิบากกรรมนะคะ เจ้ากรรมนายเวร ปลดล็อกปลดพันธนาการใน สาม ใบนี้นะคะ เลือกเลขที่คุณเลือกเลยค่ะ เรามาฟังคำพยากรณ์คนที่เลือกเลขกองนี้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็หมดวิบากกรรมแล้วขออีกช่วงเวลาหนึ่งไม่นานค่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ดวงของคุณยังคงติดวิบากกรรม ติดพันธสัญญาในบางเรื่องราวนะคะ อาจจะต้องชดใช้ และอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ที่จะต้องใช้จ่ายเนาะ ใบสุดท้ายค่ะ ถึงเวลาที่หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวิบากกรรมนะคะ เสนียดจังไรไม่ก้ำไม่กาย คุณได้ถึงเวลาที่เป็นตัวของตัวเอง เจ้ากรรมนายเวรปลดพันธนาการ ถือว่าเป็นไพ่แห่งการปลดล็อกดวงชะตาที่ดีมากๆค่ะ